มาฝึกทักษะการแต่งภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เสนอประโยคว่าหล่อนอยู่ในห้องใช่ไหม แต่งเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับ ระหว่างข้อที่ 1 Is she in the room กับข้อที่ 2 Does she in the room ข้อใดถูกต้องครับ ท่านสามารถตอบโดยการเขียนลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาเฉลยในคลิปถัดไปครับผม คำถามที่ว่านะครับ หล่อนอยู่ในห้องใช่ไหมคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 ครับ นั่นก็คือ Is she in the room สาเหตุก็เพราะว่านะครับ เมื่อมี verb to be อยู่ในประโยคเหล่านั้นนะครับ เมื่อจะตั้งเป็นประโยคคำถามให้เอา verb to be นั้นขึ้นหน้าประโยคได้เลยนะครับผม เพราะเดิมทีนั้นประโยคนี้คือประโยคว่า she is in the room นะครับ ซึ่งเป็นประโยคบอกเล่า is ซึ่งเป็น verb to be เมื่อเราจะตั้งเป็นประโยคคำถาม ก็นำ is ขึ้นหน้าประโยคได้เลย ก็จะกลายเป็นประโยคว่า is she in the room นะครับผม